พอร้องบ่อยๆก็ในที่สุดเราก็กลายมาเป็นอาชีพนักร้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
เป็นเราทุกวันนี้
ใช่ก็ ถูกบังคับให้เลือก10เพลง ขอบอกว่ามีเป็นร้อยเพลงที่อยู่ในหัว แล้วก็พยายามที่จะทอนให้ลงมาก็ยากมากอะค่ะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ดีใจมากๆก็คือว่าจะมีโอกาสเราจะร้องเพลงด้วยกันทุกคนแน่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
จะเลือกเพลงพิเศษที่ยังอยู่ในใจทุกคนและอยากให้ร้องตามกันได้
ค่ะ ค่ะพี่มิ้นล่ะคะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็ได้มีโอกาสที่จะมาร้องเพลงที่ตัวเองแบบ ไม่ได้ร้องมาตั้งนานแล้วเพราะถ้าพูดถึงตัวพี่เนี่ยจริงๆแล้วพี่มิ้นเนี่ยเติบโตมาจากเพลงสากลก่อนที่จะมาร้องเพลงไทยก่อนที่จะมาเป็นมารีวันเนี่ยคือร้องเพลงสากลมาตลอดแล้วก็คิดว่าคอนเสิร์ตนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆเลยที่ตัวเองจะได้มีโอกาสร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ
หลายๆเพลงที่อยากจะร้องโดยเฉพาะได้มีโอกาสร้องกับศิลปินอีกหลายๆคน
อ๋อนะคะอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะรับรองว่าวันจริงเนี่ยจะต้องยิ่งใหญ่กว่านี้อย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ แค่ส่วน ค่ะ
มาถึงช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราทั้ง3ท่านด้วยนะคะพี่มิ้นท์พี่รัดเกล้าแล้วก็คุณต้นนะคะ
รุ่นนิดนึงมาริวันเป็นตัวแทนดีว่า
อ๋อดีว่านึกว่าไม่ใช่สวนะคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นตัวแทน ผู้หญิงที่เรียกว่าเสียงเพราะเสียงดีและร้องเพลงสากลได้ไพเราะคุณรัดเกล้าก็จะเป็นตัวแทนอีกแนวหนึ่งแล้วก็แต่ละคนเนี่ยจริงๆที่จะมาในคอนเสิร์ตเนี่ยประมาณ 8-9 ท่านก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ค่ะเห็นว่าในคอนเสิร์ตนี้จะมีหลากหลายยุคในคอนเสิร์ตมียุค
คือจริงๆต้องบอกว่า คอนเสิร์ตเราเป็นเพลงสากลล้วนๆนะคะก็จะมีตั้งแต่ยุคปลาย 70 ค่ะ 80 90 มาจนถึงต้นๆ 2000 ค่ะ ค่ะ
ความพิเศษในครั้งนี้จะมีอะไร
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราได้อ้าวมาเลยค่ะคุณหนึ่งดีมาก
ดีจังเลย
Music Director ของเรา พยายามคัดเลือกเพลงที่ถือว่าเป็นเพลงแนว timeless music timeless music ก็คือเพราะตลอดกาลบางเพลงถูกนำมาทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราก็เลยเลือกมาหลากหลายเพลงมากค่ะหลังจากเลือกเพลงแล้วจำเป็นต้องคัดเลือกศิลปินที่มีคุณภาพเมื่อได้ศิลปินที่ร้องเพลงสากลได้ชัดเจนมีคุณภาพมีอารมณ์มีความรู้สึกถ่ายทอดเพลงสากลได้ดีก็เลยมาถึง Music Director ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันนี่คือความพิเศษแล้วก็นักดนตรีกว่า50ชีวิตบนเวที ของต้นมา
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนี้ก็ ต้นเป็นคนที่ฟังเพลงสากลมาเยอะมากเหมือนกันแล้วก็ตัวต้นเองก็ฝึกร้องเพลงสากลมาเยอะแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ร้องเพลงหลายเพลงมากที่อยู่ในใจเราที่เราอยากร้องมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ร้องก็จะได้มาร้องในคอนเสิร์ตนี้ครับ
มีเปลี่ยนลุคด้วยใช่ไหมครับต้นในคอนเสิร์ตนี้ ลุคของเพลงกับเพลงเพลงอะไรแบบนี้จะเซอร์ไพรส์
อุบไว้ก่อนเนาะ
อุบไว้ก่อนเนอะต้องอุบไว้ก่อน
คนดูไว้ก่อน
มีเปลี่ยนบ้างค่ะ เราต้องมาประชุมร่วมกันค่ะ คือว่าถ้าเกิดเพลงที่ต้นอยากร้อง แต่ถ้าเกิดร้องแล้วเราดูว่า เอ้ย ไม่น่าจะเหมาะกับต้นเราก็จะมาคุยกัน หรือบางเพลงที่เขาอยากร้องจริง ๆ เราก็ต้องให้เขาร้องเพราะว่าเอ้ยมันเป็นเพลงที่เขาอยากร้องอ่ะฉะนั้นเขาจะต้องถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีจริง ๆ
จริงๆแล้วอยากจะขอเสริมว่าจริงๆบทเพลงที่เราจะมาเล่นในงานเนี้ครับมันเป็นเพลงสากลที่เป็นเพลง ถ้าพวกเราเรียกเหมือนว่าเพลงครูครับเพลงครูทำให้
เพลงอมตะ
พวกนักดนตรีและนักร้องได้พัฒนาฝีมือให้เก่งขึ้นนะคือเพลงครูจริงๆบางทีนักร้องคนนี้ต้องการพ่นไฟขนาดไหนแล้วก็เราก็สาดเต็มที่แล้วก็ จัดเต็มที่ไป
คนพ่นไฟคงอยู่พอดีเนี่ยค่ะ
<laughs>
<laughs> ขนาดนั้นเชียว ก็คิดว่าเป็น concert ที่ทุกคนต้องไปดูกันนะคะ เพราะว่ามีแค่รอบเดียวด้วยนะคะ แล้วก็เพลงทุกเพลงบอกได้เลยว่าครบทุกรสนะคะ แล้วก็ คิดว่าเป็น concert of the year เลยนะคะ เป็นเพลงอมตะที่นำมา rearrange และนักร้องทุกคนก็ ไม่ต้องบอกเลยนะคะ คุณภาพคับ A เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง Love Radio นะคะ104.5 ที่ได้เชิญพวกเราทั้งหมดนะคะ และได้ทำ concert ดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็มาชมกันได้นะคะ บัตรจะขายที่
วันเสาร์นี้ไทยทิเก็ต
วันเสาร์นี้นะ 21 ค่ะ
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ที่ Paragon Hall นะคะ เจอกันนะคะ วันที่ 24 เมษายนค่ะ
ตอนฝากอะไร
ก็อยากจะฝากทุกคนให้มาดูเลยครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าถ้าเกิดว่าเป็นคอเพลงสากลเนี่ย concert นี้ห้ามพลาดไม่ได้จริงๆแล้วก็อย่างที่พี่มิ้นบอกครับมีครั้งเดียวที่รวบรวมศิลปินแบบหลากหลายขนาดนี้แล้วก็เพลงคุณภาพขนาดนี้คืออยากจะฝากให้มาดูกันเยอะๆครับ
พี่หนึ่งคะ
ผมว่า concert นี้เป็น concert of the year อย่างที่พี่มิ้นบอกจริงๆครับเพราะว่าเราทุ่มเททั้งแรงใจแรงแบบเต็มที่เต็มที่กับงานนี้มาก เพราะว่าเป็นงานสร้างชื่อเสียงของประเทศไทยเราด้วย ว่าเราต้องทำเพลงสากลให้ได้เทียบระดับโลกเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะ
พี่เปิ้ลขอฝาก production แล้วกันค่ะ เราผ่าน production ที่โหดร้ายอย่างมารายแครีมามากมาย เราพอที่จะเรียนรู้แล้วค่ะว่าการทำ production ที่ดีที่เยี่ยมไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงที่จะ support นักดนตรีนักร้องนั้น เราจะทำกันยังไง แล้วเชื่อแน่ว่า concert ครั้งนี้จะเทียบเท่ากับ concert ต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ